สวัสดีทุกคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ตอนกินข้าวกันอีกเช่นเคยนะครับผมนะในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาพูดถึงตัวละครอย่างบาบาร่ากัน ว่าทำไมตัวละครนี้เนี่ยถึงมีคนเล่นน้อยเรียกว่าน้อยมากๆนะครับถ้าจำไม่ผิดเนี่ยจะประมาณ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับของผู้เล่นทั้งหมดที่เอาตัวของบาบาร่าไปเล่นนะทั้งที่ตัวละครนี้เนี่ยมันแจกฟรีแล้วก็เป็นตัว heal ที่ดีด้วย แต่ทำไมคนถึงไม่เล่นในวันนี้เราจะมาหาคำตอบกันครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาของคลิปนี้นะครับผมขอแนะนำร้านเติมเกมดีๆอย่าง Richman Shop บริการเติมเกมราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพจแท้มีผู้ติดตามหลักแสนคน เติมได้ทั้งใน ไลน์ Facebook Instagram และเว็บไซต์ Richman Shop วิธีเติมก็ง่ายมากครับ แค่เข้าไปเลือกเกมที่เราต้องการ จากนั้นกรอก ยู ไอ ดี และชื่อในเกม ตามด้วยเซิร์ฟเวอร์ จากนั้นให้เราเลือกแพ็คที่เราต้องการที่จะเติมครับ กดดำเนินการต่อ แล้วชำระเงินผ่าน คิว อาร์ Code เช็คหมายเลขสั่งซื้อผ่าน ไลน์ รอแป๊บเดียวแล้วเพื่อนๆก็ไปสนุกกันได้เลยครับ แต่ก่อนที่ผมจะไปพูดถึงสาเหตุว่าทำไมคนถึงไม่เล่นเนี่ยผมขอแนะนำตัวของบาบาร่าก่อนนะครับว่าตัวละครนี้เนี่ยคือมันเป็นยังไงมันทำอะไรได้บ้างอ่ะเรียกอย่างนี้ดีกว่าก็คือมาพูดถึงความสามารถของบาบาร่ากันก่อนดีกว่านะครับ บาบาร่านะครับผมนะเป็นตัวละคร healer ตัวหนึ่งที่มีอยู่ในเกมนี้แล้วก็เป็นตัวละครธาตุน้ำซึ่งข้อดีของบาบาร่านะครับอย่างแรกเลยก็คือการที่เขาเนี่ยปั้น artifact ค่อนข้างง่ายถึงกูจะไม่ได้ใส่ artifact ก็เถอะแต่เป็นว่า artifact ที่เขาใส่เนี่ยครับไม่ใช่โบนัสน้ำนะอันนี้อันนี้เออเอ่อ artifact ที่เขาใส่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นพลังชีวิตนะครับก็คือส่วนใหญ่ที่คนเขาใส่กันนะจะเป็นนาฬิกาพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์ครับถ้วยพลังชีวิตเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตัวของหัวเนี่ยจะเป็นโบนัสรักษานะครับ ส่วนอาวุธเนี่ยก็มีหลากหลายอาวุธให้เลือกนะครับแต่ถ้าดีเนี่ยแต่ถ้าเกิดเป็นอาวุธดีๆเนี่ยน่าก็น่าจะเป็นตัวของ Prototype Ember หรือไม่ก็โดนัทหรือไม่ก็ตัวของ อาวุธชิ้นนี้นะครับ ที ที ดี เอส ซึ่ง ที ที ดี เอส เนี่ยน่าจะดีที่สุดแล้วนะครับถึงแม้จะเป็นสมุดสามดาวก็ตามนะเดี๋ยวมาพูดถึงพรสวรรค์กันบ้างนะครับตัวของบาบาร่าเนี่ยมีการโจมตีปกติที่ไม่ได้รุนแรงไปกว่าตัวอื่นขนาดนั้นแต่มีการชาร์จโจมตีที่ค่อนข้างจะรุนแรงอยู่พอสมควรนะครับแต่ก็มันเป็นตัวละครประเภท heal เพราะงั้นอย่าเอามันไปเล่น ดี พี เอส เลยนะมันไม่ใช่ Barbarian นะครับโอเค อ่ะทีนี้ตัวของ skill ธาตุทำอะไรได้โดยตัวของ skill ธาตุนะครับผมนะจะเมื่อกดเนี่ยมันจะอยู่บนสนามสิบห้าวินาทีซึ่ง ไอตัวของ skill นี้เนี่ยจะทำการวนอยู่รอบตัวละครที่อยู่ในสนามครับถ้านึกภาพไม่ออกให้นึกถึงโลจงลีเว้ยคือมันจะอยู่อย่างนั้นแหละทั้งหมดสิบห้าวินาทีครับ โอเคนะครับจากที่ลองเนี่ยมันจะประมาณห้าวินาทีต่อการ heal หนึ่งครั้งนะครับซึ่งก็มันจะ heal ได้ประมาณเท่าไหร่ล่ะอ่ะตอนตอนกดปุ๊บเนี่ยมันก็จะ heal ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะ heal ได้ประมาณ สามถึงสี่ ครั้งในการกด skill ธาตุครั้งหนึ่งเอาเป็นว่าผมสรุปประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่น่าจะไม่เกินสี่ครั้งอืมโดยไอตัวของการรักษาครับจะขึ้นอยู่กับพลังชีวิตสูงสุดเพราะงั้นเนี่ยบาบาร่าเลยเป็นตัวละครที่ปั้นค่อนข้างง่ายเพราะว่าคุณสามารถเอา artifact เกลือของคุณเนี่ยไปใส่ให้บาบาร่าได้นะครับแล้วก็ตัวของ skill ธาตุเนี่ยเมื่อคุณมี skill ธาตุนะครับแล้วให้บาบาร่าเป็นตัวละครที่ยืนตีเนี่ยมันจะทำการรักษาหรือว่าเรียกได้ว่าก็คือฟื้นพลังชีวิตทั้งทีมนะครับ ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดบวกแปดสิบเจ็ดหน่วยอันนี้คือเลเวลสามนะถ้าถ้าเลเวลที่สูงกว่านี้เนี่ยก็จะเพิ่มมากกว่านี้อีกนะครับ แต่โดยรวมเนี่ยมันก็ไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นเห็นปะก็คือมัน ศูนย์จุดแปดหกเปอร์เซ็นต์ ก็ตีว่าเออ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี อ่ะเออนะครับก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นอ่ะทีนี้ตัวของ ulti นะครับ ulti เนี่ยทำอะไรได้ ก็คือตัวของ ulti นะครับเมื่อกดเนี่ยจะทำการฟื้นฟูทันทีเลย คือฟื้นพลังชีวิตทันทีเลยเว้ย อืมฟื้นพลังชีวิตทันที ยี่สิบสี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ของพลังชีวิตสูงสุดของบาบาร่านะครับแล้วก็บวกกับ สองพันหกร้อย เอช พี ซึ่งถามว่าเยอะไหมถ้าเกิดคุณปั้นบาบาร่าสักเลือด สามหมื่น เนี่ยผมบอกเลยว่าแม่งฮิวแรงมากๆนะครับอาจจะกดทีเดียวเต็มเลยก็ได้นะแบบเลือดเลือดทั้งทีมเนี่ยเต็มได้เลยนะครับ ซึ่ง cooldown skill นี้เนี่ยจะอยู่ที่ ยี่สิบ วินาทีแล้วก็ แปดสิบ หน่วยนะครับคือใช้พลังงานธาตุแปดสิบ หน่วยอ๋อผมลืมบอกว่าตัวของ skill ธาตุเนี่ยมี cooldown อยู่ที่ สามสิบสอง วินั่นเองครับส่วนพรสวรรค์ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับเมื่อคุณอยู่เอ่อเมื่อเมื่อเมื่อบาบาร่าเนี่ยกด skill ธาตุนะครับตัวละครที่อยู่ภายใต้ของ skill ธาตุเนี่ยจะใช้พลังกายน้อยลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะก็คือดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็เมื่อตัวละครก็คือแบบว่าเมื่อเอาบาบาร่าเนี่ยครับเข้าสู่การต่อสู้แล้วได้รับลูกแก้วธาตุหรือว่าตัวของอนูธาตุนะครับ อ่ามันจะเพิ่มระยะเวลาของ skill ธาตุเพิ่มไปอีกเนี่ยสูงสุดถึงห้าวินาทีก็คือต่อเม็ดนะครับคือหนึ่งเม็ดเนี่ยเพิ่มไปหนึ่งวินาทีถ้าสูงสุดก็คือไม่เกินเนี่ยตรงนี้จะกลายเป็นยี่สิบวินาทีนะครับแต่ว่าแน่นอนว่า cooldown ตั้งสามสิบสองวิเลยนะส่วนพรสวรรค์ที่สามก็ทำอาหารเป็นสองเท่าครับอืมมีโอกาส สิบสองเปอร์เซ็นต์ ที่จะทำอาหารเป็นสองเท่าอ่ะทีนี้มาดูตัวของกลุ่มดาวที่หนึ่งกันครับว่าทำอะไรได้ตัวของกลุ่มดาวที่หนึ่งนะครับบาบาร่าเนี่ยจะทำการฟื้นพลังงานธาตุหนึ่งหน่วยทุกสิบวินาทีหนึ่งหน่วยนะเว้ยมันใช้เท่าไหร่มันใช้แปดสิบ หนึ่งหน่วยทุกสิบวินาทีนะครับอืมก็ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ไม่ค่อยจะมีประโยชน์ขนาดนั้นนะหนึ่งหน่วยทุกสิบวินาทีผมตีว่า rotation หนึ่งเนี่ยเราจะใช้เวลาทั้งหมดประมาณ สิบถึงยี่สิบ วินาที ตีว่าคุณได้อนุธาตุเพิ่มมาสองหน่วยน้อยมากนะ ทีนี้เนี่ยตัวของกลุ่มดาวที่สองทำอะไรได้นะครับก็คือตัวของ cooldown ของเลสไอไอ skill ธาตุอะครับอ่า cooldown ของ skill ธาตุเนี่ยจะลดลง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตลอดช่วงเวลาที่ skill ของ skill ธาตุเนี่ยยังอยู่ในสนามเนี่ย อ่าตัวละครที่ออกมาต่อสู้นะครับจะได้รับโบนัสน้ำ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งนี่ถือว่าเป็นกลุ่มดาวที่ดีมากๆสำหรับตัวละครธาตุน้ำนะครับอ่าทีนี้ ซี สาม ก็ไม่มีอะไรมากครับเพิ่มเลเวล ulti สามเลเวล ซี สี่ น่ะคืออะไรเมื่อบาบาร่าชาร์จโจมตีครับผมนะจะได้ฟื้นพลังงานเพิ่มมาอีกหนึ่งหน่วยทุกครั้งที่การชาร์จโจมตีเนี่ยโดนศัตรูนะครับจะสามารถฟื้นฟูได้ไม่เกินห้าหน่วยก็คือมันจะนับเป็นหนึ่งตัวต่อหนึ่งหน่วยนึกออกป่ะถ้าเกิดมีห้าตัวก็คือฟื้นห้าหน่วยแต่จะไม่เกินห้าหน่วยก็คือมีหกตัวมันก็ฟื้นแค่ห้าอะไรประมาณนั้นครับ ซี ห้า ก็คือเพิ่มเลเวลของ skill ธาตุไปอีกสามเลเวล ซี หก เมื่อบาบาร่าอยู่แนวหลังของทีมหรือว่าก็คือไม่ได้อยู่ในทีมอะครับก็คือเปลี่ยนไปเล่นตัวอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ายังอยู่ในในในแบบทีมสี่ตัวนะถ้าเกิดว่ามีตัวละครเนี่ยหมดสติครับอ่ามีตัวละครหมดสติก็คือแบบมีตัวละครตัวไหนตัวหนึ่งตายที่ไม่ใช่บาบาร่าครับมันจะทำการฟื้นพลังชีวิตแบบไม่ใช่เรียกว่าจะเรียกว่าอะไรดีวะชุบชีวิตเลยดีกว่ามันจะทำการชุบชีวิตตัวที่ตายไปแล้วอะครับขึ้นมาใหม่โดยเลือดเนี่ยจะกลับมาเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมแต่ว่า cooldown เนี่ยจะอยู่ที่สิบห้านาทีอ่ะและหลังจากที่คุณเนี่ยรู้จักตัวของบาบาร่ากันแล้วนะครับผมจะมาบอกว่าทำไมคุณถึงไม่เล่นตัวละครนี้กันซึ่งผมเองก็เป็นหนึ่งในคนที่พบปัญหาเหล่านั้น นะครับ โดยจะมีทั้งหมดประมาณ สี่ เหตุผลนะครับที่คนไม่เล่นตัวละครนี้ เหตุผลแรกเนี่ยก็คือบาบาร่านะครับมันแปะน้ำให้ตัวเองอ่ะอันนี้มันมีข้อเสียยังไงก็คือเมื่อเรากด skill ธาตุนะครับตัวของบาบาร่าเนี่ยจะทำการแปะน้ำให้กับตัวเองเป็นระยะเวลา สั้นๆนะครับแต่ว่าตอนตอนกดครั้งแรกเนี่ยจะมีระยะเวลาค่อนข้างที่จะยาวนานอยู่นิดนึงเดี๋ยวผมรอ skill cooldown มามาก่อน
元気出してよ。
อ่ะอาจจะเห็นได้ว่ามันจะยาวกว่าตอนที่เอ่อตัวของ heal เนี่ยมันกระเพื่อมเห็นไหมเห็นปะอ่ะมันจะแปะน้ำให้ตัวเองค่อนข้างที่จะถี่นะครับแต่ว่าระยะเวลาเนี่ยอาจจะไม่ได้นานแต่ถึงอย่างนั้นครับเวลาที่คุณเจอกับศัตรูที่เป็นธาตุน้ำแข็งแล้วมาตีคุณแล้วให้มันแปะน้ำแข็งค้างไว้เนี่ย คุณจะโดนแช่แข็งครับใช่ การที่คุณเล่นตัว heal แล้วโดนแช่แข็งเนี่ยผมบอกเลยว่ามันทำให้ตัวของ ดี พี เอส หรือว่า damage โดยรวมของทีมเนี่ย drop ลงมากนี่ก็เป็นสาเหตุแรกเนี่ยที่คนเขาไม่เล่นตัวละครของบาบาร่ากันนะครับ อ่ะเหตุผลที่สองคืออะไรเหตุผลที่สองก็คือมันมีตัวละคร healer ที่ดีกว่าบาบาร่าครับ ซึ่งมันดีกว่าก็หลายตัวเลยนะคืออย่างที่บอกเขาว่าบาบาร่าเนี่ยมันโดน freeze ได้เพราะฉะนั้นตัวละครอย่างจีนซายุคุคิชิโนบุนะครับก็คือโอ้โหชนะแบบ win ขาดอะอาชีฉีด้วยคือพวกเนี้ยไม่ได้แปะธาตุให้ตัวเองเว้ยนะครับมันไม่ได้แปะธาตุให้ตัวเองอาจจะแปะนะครับแต่ว่าคือมันไม่ใช่ธาตุน้ำไงคุณนึกออกปะอืม และนี่ยังไม่รวมกับตัวของโคโคมิอีกนะครับ ไอ ดี ผมไม่มีอาร์ดิโอนาก็ยังดีกว่ามีทั้งโล่ทั้ง heal อะไรเงี้ยคนเขาก็เลยไม่ได้เล่นตัวของบาบาร่ากันนะครับส่วนเหตุผลที่สามนะครับผมนะนั่นก็คือตัวของบาบาร่าเนี่ยไม่สามารถสร้างอนุธาตุให้ตัวเองได้อนุธาตุที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่อนุธาตุแบบอ่ารีรี ulti ปกติอ่ะมันคืออนุธาตุมันคืออนุธาตุที่ได้เป็นเม็ดอะครับบาบาร่าเนี่ยจะไม่ได้ตรงนี้เลยคุณกด skill ธาตุเนี่ยมันก็ไม่ขึ้นสาเหตุที่คุณได้อนุธาตุมาจากมอนเนี่ยมันเป็นเพราะว่าคุณตีมอนเข้าเว้ยถ้าเกิดคุณตีมอนเข้าไประดับหนึ่งเนี่ยอนุธาตุจะ drop ออกมาเองนะครับหมายความว่าตัวของบาบาร่าเนี่ยไม่สามารถสร้างอนุธาตุได้ด้วยตัวเองแต่ว่าไออนุธาตุที่ได้มาเนี่ยมันคืออนุธาตุของมอนอยู่แล้วนะครับอืม ก็คือทุกตัวก็สามารถได้หมดนั่นแหละ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของบาบาร่าจึงไม่สามารถฟื้นฟู ulti ได้ทันนะครับเพราะ ulti ของเขาเนี่ยใช้ถึงแปดสิบหน่วยและการที่คุณจะไปเอาตัวของแบตเตอรี่อย่างพวกซิงชิวโมนาจะมาฟื้นให้ตัวของบาบาร่าเนี่ยมันไม่ค่อยจะคุ้มเท่าไหร่นะครับแล้วก็ตัวของ skill ธาตุก็มี cooldown ถึงสามสิบสองวิด้วยนะครับในขณะที่ระยะเวลาต่อเนื่องเนี่ยสูงสุดมันได้ยี่สิบวินาทีแต่คนส่วนใหญ่ก็คงจะได้ประมาณสักสิบห้า สิบหก <laughs> มันคงไม่เกินนั้นเท่าไหร่นะครับและเหตุผลที่สี่ก็คือตัวของกลุ่มดาวนั่นเองนะครับกลุ่มดาวที่ค่อนข้างจะไม่ได้มีประโยชน์ขนาดนั้นคนเขาก็เลยเออไปปั้นตัวละครที่กลุ่มดาวดีกว่านี้ยังดีสักกว่านะครับยกตัวอย่างเช่นเดียวหน้าที่ ซี หก แจกชำนาญธาตุสองร้อยให้กับเพื่อนร่วมทีมหรือจะเป็นจีนครับที่สามารถลดต้านทานลมได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และยังสามารถใส่ artifact สี่ลมซึ่งกูไม่ได้ใส่อ่าใส่ artifact สี่ลมก็จะสามารถลดต้านทานศัตรูได้อีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเลยไม่มีเหตุผลที่ว่าคนที่มีตัวละครตัว heal ตัวอื่นนะครับจะจะไปเล่นบาบาร่าต่อยกเว้นว่าคุณจะไม่มีทรัพยากรไปปั้นตัวอื่นจริงๆคนเขาถึงจะกลับมาเล่นบาบาร่านะครับนั่นคือสาเหตุที่ผมมองว่าคนไม่เล่นตัวของบาบาร่ากันนะครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับเป็นยังไงกันบ้างครับชอบกันหรือเปล่าถ้าหากชอบเนี่ยก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กด subscribe เพื่อแรงใจกับคลิปใหม่ๆของผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับไว้เจอกันในคลิปหน้าครับ bye จ้า
When I popped Then your girl gave me just a little bit of luck, Joe. Baby, so cold. He from the north, he from the Canada. Bankroll solo. I got nothing else that I can withdraw. Run out the door. I shine my wrist.